ต้นนี้ครับท่านผู้ชม นี่ เขาเรียกว่าหญ้าน้ำนมราชสีห์นะครับ มันจะเป็นต้นเป็นพืชเล็กๆนะครับ ยาวไม่เกินสี่สิบเซนติเมตรนะฮะ นะครับ ขึ้นอยู่กระถางนะครับ ผมว่าจะถอนออกพอดีเจอพอดีเลยอ่ะอันนี้มันเป็นยาเนี่ย ก็เลยพาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดูนะครับ ดูลักษณะดอกใบมันนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ สรรพคุณทางยาเยอะมากนะครับ ตรงโน้นก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ ติดพื้นดินเลยนะครับ นี่คือน้ำนมราชสีห์นะครับ ใบเรียวๆนะครับ ลำต้นก็ น้ำตาลอมๆนิดๆหนึ่งนะครับ น้ำนมราชสีห์นะครับ นี่อยู่พื้นพื้นบ้านหน้าบ้านผมนะ เดี๋ยวผมจะ เล่าสรรพคุณให้ฟังนะครับ ว่า เขาแก้โรคอะไรได้บ้างนะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ สำหรับประโยชน์ของ น้ำนมราชสีห์นั้นก็บางพื้นที่มีการนำยอดอ่อนนะครับ ของต้นน้ำนมราชสีห์นี้มารับประทานนะครับ รับประทานได้ด้วยนะครับ และยังมีการนำต้นน้ำนมราชสีห์นี้มาเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีสารสำหรับ บางอย่างที่ทำให้สัตว์เจริญเติบโตได้ดีและก็ผลผลิตได้สูงนะครับ ส่วนสรรพคุณทางยาของต้น น้ำนมราชสีห์นั้นก็เป็นตำรับยาไทยนะ ทั้งต้นนะครับรสฉุนเปรี้ยวเย็นจัดใช้ดับร้อนแก้พิษนะครับ ขับน้ำนม แก้ชื้นผดผื่นคันนะครับ แก้ลำไส้อักเสบ เฉียบพลันนะครับ บิดจากแบคทีเรียนะครับ หนองในปัสสาวะเป็นเลือด ฝีในปอดนะครับ ฝีที่เต้านมนะครับ ฝีพิษบวมแดง ขาเป็นกลากเน่าเปื่อยนะครับ ใช้เป็นยาบำรุง ร่างกายได้นะครับ ขับปัสสาวะ แก้ไอหืด แก้อาเจียน แก้ไข้มาลาเรีย แก้หอบหืดนะครับ หลอดลมอักเสบ แก้แพ้อากาศนะครับ แล้วก็แก้กระษัย ไตพิการรักษาโรคผิวผิวหนังนะครับ ผดผื่นคันนะครับ ถ่ายพยาธิ แก้เด็กเป็นซางนะครับ นะครับ แก้ไอนะครับ หมดแก้ไอหรือหมดสติลดไข้รักษาโรคบิด เป็นยาสงบประสาทนะครับ ทำให้นอนหลับสนิทได้ดีนะครับ ต้มให้ผู้หญิงที่มีน้ำนมน้อยนะครับ กินนะจะทำให้น้ำนมมากขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูขนาดและวิธีใช้กันนะครับ ก็แก้บิดมูกเลือดนะครับ ใช้ได้ทั้งต้นนะครับ ต้นแห้งนะครับ ประมาณสักยี่สิบห้ากรัมนะครับ ถ้าบิดถ่ายเป็นเลือดก็ให้ผสมน้ำตาลทรายนะครับ ถ้าบิดถ่ายเป็นมูกก็ให้ผสมน้ำน้ำตาลทรายแดงนะครับ ต้มนะครับ ตุ๋นเอามากินนะครับ แก้เบาขัดหรือว่าหนองในนะ ปัสสาวะเป็นเลือดนะครับ ก็ใช้ต้นสดเลยนะครับ ประมาณสักยี่สิบถึงหกสิบกรัมนะ ผสมน้ำต้มกินวันละสองครั้งนะครับ แก้ฝีในปอดนะครับ ใช้ต้นสดเหมือนกันนะครับ หนึ่งกำมือ ตำคั้นเอาน้ำครึ่งแก้วผสมน้ำดื่มนะครับ แก้ฝีที่เต้านมนะครับ ใช้ต้นสดประมาณหกสิบกรัมนะครับ ร่วมกับเต้าหู้หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมครับ ต้มกินนะครับ และให้ใช้ต้นสดนะครับ หนึ่งกำมือผสมเกลือเล็กน้อยนะครับ ตำผสมน้ำร้อนเล็กน้อย แล้วก็มาพอกบริเวณที่เป็นฝีในเต้านมนะครับ นี่ก็จะแก้ได้นะครับ แก้เด็กเป็นตาลขโมยนะครับ ผอมพุงโลก้นปอดนะครับ ใช้ต้นสด สามสิบ กรัมนะครับ ต้มกับตับหมูสักหนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ตุ๋นมากินนะครับ ก็จะหายจากตาลขโมยได้นะครับ ใช้ขับปัสสาวะนะครับ แก้ปัสสาวะแดงหรือขุ่นนะครับ ให้ใช้ต้นแห้งชงน้ำร้อนกินนะครับ เป็นชานะครับ ใช้เพิ่มน้ำนมหรือ ฟอกน้ำนมให้สะอาด ระงับการชัก แก้ไอ แก้หืด โดยใช้ต้นสดเหมือนกันครับ ต้มกับน้ำนะครับ แก้เด็กศีรษะเป็นแผลเน่านะครับ มีน้ำเหลืองนะครับ ใช้ต้นสดหนึ่งกำมือ ต้มเอาน้ำมาล้างแผลนะครับ แก้ขาเน่าเปื่อยนะครับ ก็ใช้ต้นสดนะครับ ต้นสดนี่มีประโยชน์เยอะนะครับ ร้อยกรัมนะครับ แช่ในแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งลิตร สามถึงห้า วันนะครับ เอามาทาบริเวณที่เป็นนะครับ แก้บาดแผลมีเลือดออกก็ใช้ใบสดๆขยี้ตำฟอกแผลห้ามเลือดนะครับ ยางของมันนะครับ ยางของมันขาวๆนะครับ ก็ใช้กัดหูดนะครับ เอาไปใส่ที่หูด อ่านะครับ ตาปลานะครับ นะครับ ทาบริเวณนั้นบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็หลุดนะครับ นอกจากนี้ตำราแพทย์แผนจีนนะ ระบุขนาดใช้ดังนี้นะครับ แก้ฝีหนองลึกๆนะครับ ใช้ใบสดหนึ่งกำมือนะครับ ผสมเกลือและน้ำตาลแดงนะ อย่างละเล็กละน้อยตำฟอกใส่นะครับ แก้ลำไส้อักเสบอย่างเฉียบพลันนะครับ บิดจากแบคทีเรียนะครับ ใครเคยเป็นบิดบ้างครับ ปวดท้องนะครับ โหทรมานมากนะครับ ใช้ทั้งต้นนะครับ วันละประมาณสามถึงสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับ ต้มน้ำ แบ่งกินนะครับ แบ่งกิน สามครั้งนะครับ หรือทำเป็นยาเม็ดก็ได้นะครับ กินครั้งละห้าเม็ดนะครับ วันละสามถึงสี่ครั้ง นี่ครับ เป็นยังไงครับ หญ้านะครับ มีสรรพคุณทางยาเยอะมากนะครับหญ้าที่เราเหยียบย่ำไปทุกวันเนี่ยครับ ก็ ถ้าใครอยากจะนำมาทำเป็นยาก็ ก็ให้ศึกษารายละเอียด อีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผมจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงด้วยกันละกัน สวัสดีครับ